สาวาก็สิตำส้มตำเนาะค่ะ พริกน่าจะประมาณสิบห้าเม็ดนะ พริกน่าจะประมาณสิบห้าเม็ด เนี่ยจ้ะ สิบห้าเม็ด จากนั้นเราก็จะเอามะเขือเทศใส่ลงไป ขออนุญาตนะคะ ใช้มือนะคะ แล้วก็จะ โขลกเบาๆ บีบมะนาวค่ะ เปลือกเอาลงไปเลย มะนาวที่ อ่า เราเก็บจากสวนนะคะ สวนเพื่อนค่ะ เนาะ เพราะมันเขียว ไม่น่ามีปัญหาเรื่อง ขมค่ะ หอมหอม โทษนะคะ ชอบเปลือกมัน จากนั้นเราก็ใส่น้ำปลาร้าลงไป สาวาจะเป็นคนที่ตำส้มตำอ่ะ น้อยครั้งที่จะใส่ อ่า น้ำปลานะคะ สาวาจะเน้นปลาร้า แล้วก็ ปลาร้า อ่า กะปิ สาวาจะต้มน้ำกะปิ ใส่ ตู้เย็นไว้นะคะ จากนั้นใส่เส้นลงประมาณแค่นี้ แค่นี้นะคะ ไม่ต้องมากค่ะ จากนั้นก็ หืม สีสัน สีสันของเธอ คุณผู้ชม ช่วยดูสีหน่อยค่ะ โอ้โห สีสัน อือหือ สาวลงสามรสนะคะ สาวาลงสามรสนะคะ เสร็จแล้วสาวาก็จะ โยน ถั่วงอกลงไปนะคะ สาวาชอบแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวสาวาจะขึ้น ถาดให้ดู